ฮะ
ยาวลงมาแล้วก็หางลงมาส้น
โอ้ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นที่ลูกเขา ให้ถ่ายเปียเดียวเนี่ย เป็นเป็นแม่เขาเพราะเขาทำเป็น เขาไม่เป็นทุกอย่าง ของเขา จะได้เรียบร้อย จับยางสองที่โน้นโยนยาง
เหรอ
เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วค่ะ
อืมแล้วก็ตัดสินใจแล้วย้ายมาไปด้วยเข้าใจไหม ไม่มีไม่มีเพื่อน
ที่เขาคาด โควิดอะเป็นสร้อยคาดผม
ที่ใส่สร้อยเชนของแนท
คล้องแน่
ยาวๆ
ต้องยืนก่อนจะได้ถนัด ถักเปียจะเออใช้คล้องแน่จ้ะคล้องแน่แล้วก็ แล้วก็ใส่สาย
ก็เพราะว่าไม่อยากไป แต่กูอยากไป กูไม่
ลงเปีย ไม่รู้ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวยค่ะ
นี่ไง
อ่าเสร็จแล้วไปลูกไป
จ้ะ
ที่ที่ศูนย์สิริกิติ์จ้ะ เนี่ย เป็นร้อยสร้อย
ใช่
ร้อยสร้อยที่
รอยรอยขาว ชอบเที่ยวไม่รู้แหละ เออ เธอชอบเที่ยวนะ
เป็น เป็นใช้โชว์ที่
ดูดิ
เอาค่ะ
อืม มีมงกุฎด้วย
เพื่อ เป็น ไว้ที่บ้าน ผ่านผม ผมเปียกไป ครูให้ถักเปียจ้ะ ไว้ถักเปียไป ไปลอยสร้อย แล้วถักสองข้างหรือถักข้างเดียวลูก ยางมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ พี่เราจับยางกันไหม
ยาวๆ
ต้องยืนก่อนจะได้ถนัด ถักเปียจ้ะ
ดูดิ
เอามาถ่าย
อืม มีมงกุฎด้วย
เพื่อหา เป็น จ้า กับกับเปียลูกสาวจ้า ลงเปีย ให้ลูก ถักเปียจ้า อยากป้าทำให้ลูกสาวป้า สองเส้นหนูจับมา แม่จับยาก เออ ถักเปียจ้า อยากป้าทำให้ลูกสาวป้า เปียให้ให้ลูกจ้ะ วันนี้เขาจะออกเขาจะไปร้อยสร้อยช่วยปู่ขายของ
ให้ถูกไหม
ขาย จะได้เรียบร้อย พี่น้องจ๋า ป้าจะแต่งตัวให้ลูกสาวคนสวยไหมป้าค่ะ เนี่ย สาวผมเมื่อวานเนี่ย
ร้อยเส้นที่เขา
ถักเปียจ้ะ
อืม
ถังเสื้อเสร็จแล้วจ้า นี่ แม่เขาจับยางสองที่โน้นโยนยาง
เหรอ
อืม ครูให้ถักเปียจ้ะ ไปถักเปียไป ไปลอยสร้อย แล้วถักสองข้างหรือถักข้างเดียวลูกจ้า ถักถักเปียลูกสาวจ้า ทำมันทำมันขาดนะ
อืม
สองสองเส้นเลยอันนี้รัดเส้นเดียวก่อน จ้า ถักถักเปียลูกสาวจ้า สายเรื่องตา
ใส่แว่นตาได้ได้หมด
ใส่แว่นตาก็ได้
ใส่คอแม้ใส่คอลูกตาได้ หลายอย่าง
ทำมันทำมันขาดนะ
อืม
สองสองเส้นเลยอันนี้รัดเส้นเดียวก่อน เข้าไปอ่ะ
อืม คุณครูพาไปไม่ได้ชอบไปหรอกคุณครูพาเองพาเองไป <laughs> มันไม่ชอบไป
ยางมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจับยางกันไม่หน่อยให้ให้ลูกจ้ะ วันนี้เขาจะออกเขาจะไปร้อยสร้อยช่วยครู
ให้ครูไหม
ขายของ ขาย ครูให้ตักเปียจ้ะ ไปตักเปียไป ไปร้อยสร้อย แล้วผักสองข้างหรือผักข้างเดียวหรืออย่างนั้น ไม่ได้หรอก
คนแก่ฮะ
อ่าเดี๋ยว สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
นี่คะพี่น้อง สวยไหมคะ
สวย
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วไปลูกไป
จ้ะ ดูดิ
เอามาผ่า
อืม มีมงกุฎด้วย
เพื่อ เป็น สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
นี่คะพี่น้อง สวยไหมคะ
สวย
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วไปลูกไป
จ้ะ
วันเพีย ให้ลูก วันเพีย ให้ลูก นะ
อืม
มันผัดเส้นเดียว
อืม
แล้วสุดท้าย
อืม
นะ
อืม
มันผัดเส้นเดียว
อืม
แล้วสุดท้าย
อืม
ผัด สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
นี่คะพี่น้อง สวยไหมคะ
สวย
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วไปลูกไป
จ้ะ เมื่อขายเลยบอกว่าสองร้อยค่ะ เนี่ย
ฮะ
ยาวลงมาแล้วก็หันลงมาต้น
โอ้ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นที่ลูกเขา ให้ถ่ายเปียเดียวเนี่ย ตั้งมันตั้งมันขา
อืม
สองสองเส้นเลยอันนี้รัดเส้นเดียวก่อน เข้าไปอ่ะ
อืม คุณครูพาไปไม่ได้ชอบไปหรอกคุณครูพาเองพาเองไป มันไม่ชอบไปแล้วก็ตัดสินใจแล้วอยากให้เราไปด้วยเข้าใจไหม ไม่มีไม่มีเพื่อน
นะ
อืม
มันผัดเส้นเดียว
อืม
แล้วสุดท้าย
อืม
ผัด ผัดเพียนะจ๊ะ อยากป้าทำให้ลูกสาวป้า ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาได้ได้หมด
ใส่แว่นตาก็ได้
ใส่คอแม้ใส่คอลูกตาได้ ไหวอะ
เดี๋ยวมันติด ก็จะว่า ผักผง ผงเปียกที่ที่ศูนย์สิริกิติ์จ้ะ เนี่ย ร้อยสร้อย
ใช่
ร้อยสร้อยที่
รอยรอยเขาแล้วก็ตัดสินใจแล้วยายไม่ไปด้วยเข้าใจไหม ไม่มีไม่มีเพื่อน
เปียให้ให้ลูกจ้ะ วันนี้เขาจะออกเขาจะไปร้อยสร้อยช่วยปู่ขายของ
ให้ครูไหม
ขาย ผมเปีย ให้ลูก ต้องเป็นแม่เขาเพราะเขาทำเป็น เขาไม่เป็นทุกอย่าง อย่างมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ พี่เราจับยางกันไม่หน่อยนะ ครูให้ตักเปียจ้ะ ไว้ตักเปียไป ไปลอยสร้อย แล้วถักสองข้างหรือถักข้างเดียวลูก สายเรื่องตา
ใส่แว่นตาได้ได้หมด
ใส่แว่นตาก็ได้
ใส่คอไหมใส่แว่นคอแว่นตาได้ หลายอย่างดูดิ
อืมค่ะ
อืม มีมงกุฎด้วย